สวัสดีครับ วันนี้มากินปูไข่ดองกันนะครับ ปูไข่ดองที่ขุดมาวันนั้นเอามาแช่ฟรีซไว้ ปูไข่ดองมันแพงโพด เราก็กินปูนานั่นแหละครับ เนี่ยครับน้ำจิ้มรสเด็ดของเราก็นะครับ เราก็กินกับข้าวสวยคือกันนะครับ ดู นะครับ ปูไข่ดองของเรานะครับ แซ่บคือกันครับ เพียงแต่ว่ามันตัวน้อยนะครับ แต่มันแซ่บนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ มีไข่บ่ก็มีไข่คือกันเนาะ นะครับ ทีนี้ก็ เนี่ยครับเหลืองๆนั่นเราก็เอาลูกเนี้ย ช้อนแคะออก นี่เลย เหมือนกันเนี่ยเห็นป่ะ ปูไข่ดอง <laughs> คนว่ามีตังเนาะ ปูไข่ดองมันมาครับพี่น้อง ตรงนี้ก็แค่ออกเลย ถ้าเราจะกินเนื้อเราก็กัดแม่งเลย นี่แหละ นี่นะปูไข่ดองคือกันครับ เดี๋ยวจะสั่งมากินอยู่ ว่ามันแซ่บขนาดไหน นะครับ นี่ก็คือปูไข่ทุกตัวเลยนะครับ เห็นป่ะ เราก็จะกินไข่มันแหละครับ เห็นป่ะครับพี่น้อง ก็ปูไข่ดองนี่ <laughs> นะครับ ก็แก่ฉันได้เข้าเราเลยเนี่ยครับ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เปรี้ยวหวาน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นเคี้ยวๆตรงนี้เราก็ต้อง ดึงออกนะครับ มือก็หลับปิดปีเลยเราก็ นี่ครับ เราก็แค่ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ใส่วุ้นเข้าเลยเนี่ยครับ นี่เลย โอ้ย เดี๋ยวตัวไอ้เดี๋ยวอันนี้มันเอาไว้ก่อน เราก็หาตัวใหญ่มันมาแคะก่อนเนาะ ปูแม่มันก็จะมีมันเยอะหน่อยนะครับ บางทีมันไม่ใช่ไข่มันหรอกครับ มันเป็นมันปู มันปูมันจะเทียบกับไข่มีนะครับพี่น้อง นะครับ เราจะทำให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์แล้วกัน นะฮะ แค่แบบนี้ออกมาเสร็จใช่ไหมครับ ตรงนี้แค่ออกไปทุกตัวเลยเนี่ย ที่เป็นเนื้อก็เอาไว้ก้อยก้อยก็ได้นะครับ เนื้อแบบนี้ก็จุ่มน้ำจิ้มกินแซ่บนะครับพี่น้อง เนี่ยแบบเนี้ยแซ่บเลย เนาะ แกะเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แค่ไปกินไปครับพี่น้อง เห็นปะ เราก็เลยไข่ปูแล้วเนาะทีนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดของน้ำจิ้มที่เราทานนะครับเปรี้ยวหวานของเรานะครับ เราก็ราดไปเลยนะครับเห็นปะ ราดไปเลย โอ้โห ทีนี้เราก็เลยปูไข่ลองมาแล้วนะครับลองชิมดูนะครับ หอม หอมครับ ปูนาของเรานี่แหละครับ แซ่บ มันครับ ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย นะครับ อร่อยแบบไม่แพ้ใครนะครับ ทำให้เธอลองดู อร่อยจริงๆนะ อันนี้เราก็จุ่มน้ำจิ้มไปเลย ถึงไม่ว่าไข่มันน้อยนะแต่มันมันมากครับ หอม นะครับตัวเรียกก็มีไข่นะครับ เอาไม่ใช่มีมันไม่ใช่ไข่มั้ง ก็ไม่รู้จัก นะ
เซรั่มเซรั่ม
อร่อยทุกตัวครับ นี่มันทุกตัว พากันไปขุด 2-3 คนได้ช่ำนี่ นะครับ ยังไม่ทันได้สั่งเลยครับปูไข่ลองไอ้จันทบุรีอะไรนั่น เพราะว่าอยากกินมากแล้ว ก็เลยเอาปูที่มีรูนะครับแซ่บ แซ่บคือกันครับพี่น้อง ถ้าปูนาบ้านไหนมีตัวใหญ่กว่านี้ยิ่งอันนี้เลย นะครับ นะคะพี่น้อง เราก็ใส่นี่ลงไป น้ำจิ้มลงไปนิดนึงนะครับ เอ้าหกเลย มา <laughs> อร่อยอร่อยเหมือนกันครับ อร่อยนะคะ อันนี้ไม่ บ่ได้โบเดียนเด้อ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันปูยักษ์มันปูตัวละ300-400อย่างนั้นนะครับ ปูนาถ้าเราเอาไปย่างหรือเอาไปทำสุกมันก็จะบ่ได้กินอีหยังเลยต้องกินสด นะครับ น้ำจิ้มก็เนาะ นะครับแกะได้2ตัวก็กิน2ตัวเลยเพราะว่ามันอยากมันอร่อยมาก นะครับ อร่อยมากครับพี่น้อง ลองกินดูนะ อันนี้ไม่ได้เวิร์กพูดจริงๆ อย่างนี้ก็เลยไม่อยากไปแกะให้เข้ากัน หวานมันครับ เห็นไหมคอมาเป็นชามเลยหมด กินไม่กิน
ไอ้เหมียว
สวัสดีครับ ลองดูนะครับ แซ่บดี ถ้าเป็นปูสดนะ